สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาทุกวันพุธเช่นเคยนะคะ ที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ หลังจากที่ออกจากไทม์ไลน์หลักไปพูดถึงเรื่องเมืองขีดขินไปพูดถึงเรื่องทรพีอะไรซะนานนะคะ ในที่สุดเราก็เข้าใกล้เส้นเรื่องหลักของเรามากขึ้นแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นตอนสำคัญอีกตอนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อหาเป็นยังไงค่ะ แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe ให้วิวนะคะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้วิวก่อน กดปุ่ม subscribe เสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าวิวเล่าชักช้าเนิบนาบไม่ทันใจเลยนะคะ แล้วก็ฟังความเร็ว speed ขนาดนี้ทันนะคะ สามารถกดไปดูตรงนี้ได้เลยค่ะ วิวเคยเล่ารามเกียรติ์ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องให้จบภายใน 10 นาทีเอาไว้นะคะ แต่ถ้าใครอยากติดตามซีรีส์นี้ตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้แบบต่อเนื่อง non stop ก็สามารถกดไปดูตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ วิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ไม่นอกเรื่องไปมากกว่านี้แล้ว ถ้าพร้อมที่จะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและมีสาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ หลังจากที่เราไปพูดถึงเมืองอื่นมานานแสนนานค่ะ เราควรจะกลับมาพูดถึงกรุงศรีอโยธยาของเราดีกว่า ความเดิมตอนที่แล้วที่เราพูดถึงเมืองแห่งนี้ไปนะคะ คือพระรามเพิ่งจะแต่งงานกับนางสีดาแล้วก็กลับมาอยู่ที่เมืองนี้ใช่ไหมคะ หลังจากที่พระรามแต่งงานกับนางสีดามาได้สักพักหนึ่งค่ะ ท้าวทศรถก็เริ่มรู้สึกว่า โอ้ฉันเนี่ยแก่แล้วนะ คือมีลูกมีเต้าลูกก็แต่งงานแล้ว ตามสไตล์ของพวกนิทานอินเดียต่างๆนะคะ พอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแก่ก็จะเริ่มยกสมบัติพัสถานอะไรต่างๆ ให้ลูกดูแลต่อใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเองก็จะต้องแบบว่าไปบำเพ็ญตบะไปนู่นไปนี่คือเรียกได้ว่าออกจากทางโลกเข้าสู่ทางธรรมแล้ว ท้าวทศรถก็เช่นเดียวกันค่ะ ท้าวทศรถเนี่ยนะคะก็เริ่มแบ่งราชสมบัติในสมองค่ะ ประมาณว่าอ๋อฉันมีลูกชายทั้งหมด4คน แน่ๆอยู่แล้วล่ะว่าพระพรตเนี่ยเป็นทายาทเมืองกายเกตก็จะต้องไปดูแลเมืองกายเกตแล้วพระสัตรุดเนี่ยสนิทกับพระพรตดังนั้นให้พระสัตรุดไปอยู่กับพระพรตแล้วกันลูก2คนไปอยู่เมืองกายเกตส่วนลูกรามกับลูกลักษณ์เนี่ยนะก็อยู่ที่กรุงศรีอยุธยานี่แหละเมืองกายเกตฉันไม่มีอำนาจอะไรไปปลดกษัตริย์เขาแล้วตั้งลูกฉันตอนนี้แต่เมืองเนี้ยฉันมีอำนาจจะปลดตัวเองตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ฉันอยากจะลงจากราชสมบัติแล้วก็ยกราชสมบัติทั้งหมดให้ลูกรามออกไปดูแลแทนนะคะดังนั้นค่ะท้าวทศรถก็เลยปรึกษากับเหล่าเสนาอามาตย์ทั้งหลายแล้วก็เรียกพระรามเข้ามาค่ะมาสั่งความต่างๆประมาณว่า ลูกพ่อเนี่ยแก่แล้วนะลูกพ่อคิดว่าพ่อควรจะยกราชสมบัติต่างๆให้ลูกเอาไปดูแลนะเดี๋ยวพ่อหาฤกษ์ดีๆนะแล้วก็ตั้งลูกขึ้นมาปกครองเมืองแทนพ่อแล้วกันฝั่งพระรามนะคะคิดอยู่ในใจแต่ไม่ได้พูดออกไปพระรามก็คิดว่าแบบ เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ฉันเป็นพระนารายณ์อวตารนะเชิญอวตารฉันมาปราบยักษ์ไม่ใช่หรอแล้วถ้าให้ฉันมาปกครองบ้านเมืองเนี่ย แล้วฉันจะไปปราบยักษ์ตอนไหนอะฉันก็อยู่แต่ในเมืองแล้วฉันจะไปเจอยักษ์ได้ยังไง เอ๊ะแต่พ่อให้อ่ะจะขัดพ่อก็ไม่ใช่เรื่องอยู่ ตามน้าไปก่อนแล้วกันพระรามนะคะก็เลยตกลงตามนั้นไปค่ะฝั่งท้าวทศรถก็ไปจัดแจงจัดงานต่างๆนานาให้ไปเชิญพระฤาษีองค์นั้นพระฤาษีองค์นี้ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระรามเข้ามาในเมืองให้โหรดูดวงว่าวันไหนเป็นฤกษ์ดีที่สุดที่จะให้พระรามขึ้นครองราชย์ซึ่งบังเอิญนะคะว่าชะตากรรมของพระรามเนี่ยจะต้องออกไปปราบยักษ์ดังนั้นโหรเนี่ยปกติก็ดูแม่นดูแบบอุ้ยวันนี้วันดีวันนี้วันร้ายอะไรอย่างนี้แต่วันนี้เทวดาดลใจให้กลับร้ายเป็นดีไปหมดเลยแบบจริงๆวันนี้ถ้าพระรามขึ้นครองราชย์วันนี้นะไม่ได้ขึ้นครองราชย์หรอกจะต้องระหกระเหินเดินป่าอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏโหรก็แบบดูไปดูมาอุ้ยวันนี้วันดีมากเลือกวันนี้แหละนะคะแล้วก็จัดการบอกท้าวทศรถไปท้าวทศรถก็เลยเชื่อโหรตามนั้นค่ะนอกจากนี้นะคะท้าวทศรถก็ยังให้คนไปเชิญพระพรตกับพระสัตรุดกลับมาจากเมืองกายเกตเพื่อกลับมาร่วมงานนี้อีกด้วยนะคะทุกคนนี่ก็ happy กระดีกระดาทุกคนรักพระรามนะยกเว้นอยู่คนหนึ่งจำได้ไหมคะว่าใครเกลียดพระรามคนนั้นนะคะก็คือนางค่อมกุจีสาวรับใช้คนสนิทของนางกายเกสีเมียอีกองค์หนึ่งของท้าวทศรถนั่นเองนางค่อมนี่แบบ ฉันหงุดหงิดฉันไม่โอเคเลยทำไมพระรามถึงจะได้ครองราชย์ไอเด็กเปรตพระรามนี่นะจะได้ครองราชย์ไม่อะฉันยอมไม่ได้จำไม่ได้เหรอตอนเด็กๆเนี่ยมันเอาลูกกระสุนมายิงหลังฉันแอ่นไปแอ่นมาอู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอายอมไม่ได้ว่าแล้วนะคะนางค่อมก็เลยรีบแจ้นไปหานางกายเกสีค่ะไปฟ้องไปถึงก็ร้องห่มร้องไห้ใหญ่โตนางกายเกสีก็ถามว่าแบบเอ้ยนางค่อมเป็นอะไรไหนเล่าให้ข้าฟังซิเกิดอะไรขึ้นทำไมร้องไห้ใหญ่โตขนาดนั้นนางค่อมนะคะก็แสดงละครเต็มที่เลยประมาณว่าแบบพระแม่ดูสิทุกคนล้วนมองข้ามหัวพระแม่ไปหมดเลยทำไมนี่เห็นไหมเขาจะตั้งพระรามขึ้นมาเป็นกษัตริย์เมืองอโยธยาแล้วแล้วพระพรตแย่กว่าพระรามตรงไหนพระพรตก็เป็นถึงลูกกษัตริย์แล้วพระองค์นี่ก็เป็นลูกสาวของเมืองกายเกตที่ยิ่งใหญ่เชื้อสายพระองค์ก็ใช่ย่อยทำไมพระพรตถึงไม่ได้ครองกรุงศรีอโยธยาแล้วคิดดูนะจริงๆพระรามกับพระพรตนี่ก็แบบถึงจะบอกว่าพระรามเป็นพี่แต่เป็นพี่กี่นาทีเองท่านแค่เบ่งออกมาช้ากว่านางเกาสุริยานิดเดียวจริงๆพระพรตก็มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ทุกอย่างฝั่งนางกายเกสีนะคะบังเอิญเทวดาดลใจคือเทวดาก็อยากให้พระรามออกไปปราบยักษ์เหมือนกันไงเทวดาก็ดลใจทำให้นางกายเกสีเนี่ยเกิดอิจฉาขึ้นมานางกายเกสีก็แบบโอ้จริงด้วยทำไมอ่ะทำไมพระรามได้อ่ะแล้วทำไมลูกข้าไม่ได้ปกครองบ้านเมืองอ่ะทำไมลูกพรตของข้าไม่ได้ปกครองบ้านเมืองเราจะทำยังไงดีนางค่อมเราจะต้องแก้ไขปัญหานี้ยังไง นางค่อมนะคะคิดแผนทั้งหมดมาแล้วในหัวนางค่อมก็แบบโอ๊ยพระแม่จะไปยากอะไรจำได้ไหมตอนนู้นนะเมื่อนานมาแล้วท่านนะเคยติดตามท้าวทศรถไปปราบพระทูตทันถ้าท่านจำไม่ได้นะท่านกดตรงนี้เลยนี่ตรงมุมเนี่ยข้าลงการ์ดไว้แล้วไม่ใช่อันนี้เนียนโฆษณานะคะตอนนั้นน่ะท่านจำได้ไหมว่าท่านได้อะไรมาท่านได้คำสัญญาจากท้าวทศรถมาข้อหนึ่งว่าท่านสามารถขออะไรก็ได้แล้วตอนนั้นท่านยังไม่ได้ใช้ไงนี่ไงเอามาใช้ตอนนี้เลยก็ไปขอให้พระพรตได้ขึ้นครองราชย์แทนสิ นางกายเกสีได้อย่างนั้นอู้เห็นด้วยเป็นความคิดที่ดีมากว่าแล้วนะคะนางกายเกสีก็แบบไม่อาบน้ำไม่แต่งตัวสยายผมทำผมแบบเศร้าเต็มที่อะทำเหมือนคนอกหักอะนั่งรอเวลาอยู่ฝั่งท้าวทศรถนะคะคืนก่อนที่จะตั้งพระรามเป็นพระราชาค่ะอยู่ดีๆก็นึกถึงนางกายเกสีขึ้นมาประมาณว่าแบบ ปกตินะทุกวันเนี่ยเวลาฉันออกไปหานางสนมกำนันทั้งหลายทุกคนก็จะต้องนั่งอยู่กันพร้อมหน้าแต่นี่ไม่เห็นนางกายเกสีมาหลายวันแล้วนะเกิดอะไรขึ้นคิดถึงจังเลยว่าแล้วนะคะท้าวทศรถก็เลยไปหานางกายเกสีถึงในห้องเลยค่ะก็ไปถึงแต่งไปซะหล่อเลยกะว่าแบบสวัสดีจ้ากายเกสีเรามาฉลองการขึ้นครองราชย์ของพระรามด้วยกันเถอะปรากฏว่าไปถึงแหวกม่านเข้าไปในห้องแหวกไป ฟึบ <gasps> กายเกสีน้องเป็นอะไรใครทำอะไรน้องคือภาพที่เห็นนะคะกายเกสีนั่งถึงหัวตัวเองอยู่บนเตียงนั่งร้องไห้ฟูมฟายนั่งแบบ <gasps> เรื่องมันเศร้านะคะถามยังไงก็ไม่ยอมตอบสักทีสุดท้ายนางกายเกสีก็มารยาหญิงนะคะปาดน้ำตา แล้วก็ลุกขึ้นมาบอกว่าท้าวทศรถข้าเสียใจมากท่านจำได้ไหมว่าท่านเคยสัญญาอะไรกับข้าไว้ข้อหนึ่งตอนที่เราไปปราบประทูตทันด้วยกันน่ะท่านสัญญาว่าข้าขออะไรท่านก็จะให้แต่จนถึงบัดนี้มันเวลามันผ่านมาตั้ง10 กว่าปีแล้วท่านยังไม่เคยให้ข้าเลยท้าวทศรถได้ยินแบบนั้นนะคะงงคือประมาณว่าแบบก็ตอนนั้นข้าจะให้เจ้าแล้วไงข้าบอกว่าขออะไรก็ได้แล้วเจ้าบอกว่าไว้ก่อนเจ้าไม่ขอเองจนถึงทุกวันนี้เจ้าก็ยังไม่ขอแล้วจะมาทวงอะไรตอนนี้กายเกสีแต่ข้านี่เป็นคนที่รักษาความสัตย์นะคือข้าสัญญาอะไรไว้ข้าก็ต้องทำตามอยากได้อะไรบอกข้ามาสิกายเกสีได้อย่างนั้นนะคะเข้าทาง เสร็จข้าละกายเกสีลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าพระองค์ข้าเนี่ยขออย่างหนึ่งได้ไหมไหนๆท่านก็รักษาความสัตย์แล้วข้าขอสิ่งนี้ละกันข้าขอว่าให้พระรามเนี่ยที่จะขึ้นครองราชย์พรุ่งนี้ออกไปเดินป่าสัก14 ปีไปบำเพ็ญตบะไปบำเพ็ญพรตสะสมบุญบารมีก่อนส่วนลูกของข้าเนี่ยพระพรตที่กำลังเดินทางมาที่เมืองเนี่ยนะให้พระพรตขึ้นครองราชย์แทนก่อนได้ไหมสัก14 ปีแล้วเดี๋ยวพอพระรามกลับมานะค่อยให้พระพรตลงพระรามขึ้นครองราชย์แทนไม่งั้นนะลูกข้าไม่มีวันได้ขึ้นครองราชย์เด็ดขาดเลยท้าวทศรถได้อย่างนั้นนะคะโกรธมากท้าวทศรถแบบอะไรเรื่องดีๆให้ขอตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ขอมาขอเรื่องอะไรเนี่ยสุดท้ายนะคะทั้งสองคนเถียงกันไปเถียงกันมาฝั่งท้าวทศรถนะคะก็พยายามจะขอร้องความเห็นใจประมาณว่าแบบได้โปรดเถอะกายเกสีเห็นใจพี่บ้างโปรดอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสองรักแรกช้ำไม่ใช่โอ้ยแล้วเล่นมุกซะเพลงเก่าเลยนะคะคือท้าวทศรถก็พยายามจะบอกว่าแบบเห็นใจพี่หน่อยเถอะนะขออย่างอื่นได้ไหมคือพี่อะไม่อยากเสียสัตย์คือถ้าน้องขอพี่ก็ต้องให้แต่ว่าพี่ก็จัดงานขึ้นมาแล้วคืองานมันจะเริ่มในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วได้โปรดเถอะเปลี่ยนเป็นขออย่างอื่นเห็นใจพี่เห็นใจลูกเห็นใจอะไรพระรามก็เหมือนลูกของน้องไม่ใช่หรอแล้วมันจะมีธรรมเนียมที่ไหนที่จะให้น้องเนี่ยขึ้นครองราชย์ก่อนพี่คือพระพจน์เป็นน้องพระพจน์เป็นน้องเข้าใจไหมกายเกสี ฝั่งกายเกสีนะคะก็แบบแล้วไงอะเป็นน้องแล้วไงงี้แปลว่าชีวิตนี้พระพรตก็ไม่มีวันได้ขึ้นครองราชย์สิแล้วทำไมอะแล้วทำไมพี่จะต้องให้พระรามได้ครองราชย์ด้วยพระพรตกับพระรามก็เหมือนกันนะยังไม่มีความดีความชอบยังไม่ได้ทำอะไรเลยให้ประเทศชาตินี้คือถ้าพี่จะครองต่อไปก็เรื่องของพี่แต่ทำไมอยู่ดีๆต้องอยากยกให้ลูกด้วยแล้วทำไมต้องเป็นลูกคนอื่นทำไมไม่ใช่ลูกฉันว่าแล้วนะคะทั้งคู่ก็เถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายนะคะท้าวทศรถนี่โกรธมากโกรธถึงขั้นแบบพระขรรค์มาจะฟันนางไกเกสีตายแล้วนะแต่แบบ ทำใจไม่ได้จริงเพราะว่าท้าวทศรถเป็นคนที่ถือความสัตย์มากๆค่ะสุดท้ายก็เหมือนแบบแทบจะกระอักเลือดประมาณว่าได้ฉันก็คงต้องทำตามที่เธอบอกแล้วนะแต่ขอให้รู้ไว้ว่าวันใดที่พระรามก้าวไปจากเมืองนี้จะเป็นวันตายของพี่ด้วยอะไรบางอย่างดลใจนางไกเกสีนะคะนางไกเกสีก็เลยไม่แคร์แบบ not my don't care ก็พี่จะตายก็ได้แต่พี่ก็ต้องรักษาความสัตย์ลูกฉันจะต้องได้ขึ้นครองราชย์นะคะคงคิดประมาณว่าท้าวทศรถไม่ตายจริงหรอกจะบ้าหรอคนอะไรเสียใจตายนะสุดท้ายนะคะท้าวทศรถก็นั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ในห้องของกายเกสีจนเช้าค่ะด้วยความแบบอึดอัดใจสุดขีดว่าแบบฉันทำอะไรก็ไม่ได้ฉันจะต้องทำตามอีนี่พูดหรอส่วนกายเกสีนะคะก็ให้นางค่อมค่ะออกไปเฝ้าหน้าปราสาทแล้วส่วนตัวเองก็ไปนั่งเฝ้าหน้าห้องเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีใครมีโอกาสเข้าไปเฝ้าท้าวทศรถค่ะจนรุ่งเช้านะคะพระราชพิธีก็เริ่มต้นขึ้นค่ะทุกคนก็เดินทางกันเข้ามามากมายตามที่ได้นัดเอาไว้นะคะตรงนั้นก็จัดเรียบร้อยตรงนี้ก็จัดเรียบร้อย ทุกคนมาประชุมพร้อมกันเรียบร้อยแล้วขาดอยู่แค่คนเดียวก็คือท้าวทศรถประธานในพิธีนั่นเองทุกคนก็ถามหากันประมาณว่าท้าวทศรถหายไปไหนท้าวทศรถหายไปไหนท้าวทศรถหายไปไหนส่วนนางเกเกสีหรือว่าเมียคนอื่นก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะไม่ได้เข้าร่วมพิธีอยู่แล้วก็เลยไม่มีใครถามหาหากันไปหากันมาหาไม่เจอค่ะสุดท้ายก็เลยส่งเสนาบดีคนนึงเนี่ยให้ไปตามท้าวทศรถที่ปราสาทพอไปถึงนะคะนางไกเกสีก็สั่งมาประมาณว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกท้าวทศรถแค่มีอะไรบางอย่างอยากคุยกับพระรามน่ะ ให้เสนาเนี่ยไปเชิญพระรามจากในพิธีขึ้นมาหาท้าวทศรถในปราสาทสิ ซึ่งเสนาบดีก็งงๆนะคะเสนาก็แบบทำไมต้องเชิญพระรามขึ้นมาในปราสาทด้วยนี่พระราชพิธีมันจะเริ่มแล้วฤกษ์งามยามดีที่อุตส่าห์ดูดวงไว้ก็จะผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะก็เลยได้แต่ไปเชิญพระรามมาค่ะพอไปเชิญพระรามมาเสร็จนางไกเกสีก็เตรียมชุดไว้ให้แล้วเป็นชุดนักบวชเป็นแบบชุดบวชฤาษีอ่ะก็ส่งให้พระรามแล้วก็บอกว่าอ่ะพระรามเนี่ยนะตามคำสั่งของพ่อเจ้าพ่อบอกว่าให้เจ้าออกไปบวชอยู่ป่าเป็นเวลา14ปีเสร็จแล้วนะหลังจาก14ปีเจ้าค่อยกลับมาครองราชย์ตอนนี้อย่าเพิ่งครองเลยวันนี้ไม่เหมาะเท่าไหร่หรอกซึ่งก็ทำให้พระรามเนี่ยงงพอสมควรนะคะพระรามก็แบบเอ้าไหนพ่อบอกว่าให้ครองราชย์วันนี้แต่ก็ดีนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ดีก็คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าอยากหาโอกาสออกไปปราบยักษ์ยังไม่ควรจะขึ้นครองราชย์ตอนนี้ถ้าขึ้นครองราชย์ตอนนี้ก็ไม่ได้ปราบยักษ์สิพระรามนะคะก็เลยถือเครื่องแต่งตัวทั้งหมดเนี่ยไปหาแม่ตัวเองก็คือพระนางเกาสุริยานั่นเองเพื่อไปบอกลาแม่นะคะซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นดราม่าใหญ่โตวุ่นวายไปอีกเยอะเลยค่ะแต่วิวคิดว่าคลิปนี้ยาวพอสมควรแล้วเราควรจะตัดจบซะก่อนแล้วไปต่อที่อาทิตย์หน้าดีกว่าค่ะ ว่าหลังจากที่เรื่องราวการต้องออกบวชของพระรามเนี่ยเผยแพร่ออกไปทุกคนเริ่มรับรู้แล้วจะเกิดดราม่าอะไรขึ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่ทั้งสนุกและมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ จริงๆเท่าที่ดูกันเนี่ยนะคะก็มีแต่พวกผู้ใหญ่นี่แหละที่มีปัญหากับการออกบวชของพระรามนะส่วนตัวพระรามเองนี่ออกจะชิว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 จริงๆถ้านางกายเกสีเนี่ย เก็บพรข้อนี้เอาไว้แล้วก็ตัดสินใจไปคุยกับพระรามก่อนประมาณว่าแบบพระรามลูกอย่าเพิ่งขึ้นครองราชย์เลยเราไปออกบวชปราบยักษ์ดูก่อนไหมบางทีเผลอๆพระรามอาจจะ happy แล้วก็ยินดีออกบวชโดยที่ไม่ต้องเสียคำขอข้อนั้นไปแล้วนางกายเกสีก็จะไม่ดูเป็นตัวร้ายขนาดนี้ก็เป็นได้เนาะก็แต่ก็นะนางกายเกสีก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ว่าพระรามจริงๆแล้วไม่ได้อยากขึ้นครองราชย์นะคะเอาเป็นว่ามันก็เป็นความไม่เข้าใจกันในครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นความคาดหวังของพ่อแม่ที่คาดหวังจะให้ลูกของตัวเองได้ดีที่สุดประมาณนั้นล่ะค่ะ ก็ทุกเรื่องจำเป็นจะต้องมีตัวร้ายนะเพราะว่าไม่งั้นพระรามก็ไม่ได้ออกไปปราบยักษ์แล้วยักษ์มันก็จะต้องอยู่ตรงนั้นต่อไป ดังนั้นอย่าเกลียดนางไกเกสีขนาดนั้นเลยนะคะ อ่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่าค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ